เป็นไงบ้างครับ การชกในวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
ได้
ก็ก็ต้องยอมรับว่าเขาทั้งเร็วแล้วก็แข็งแรงด้วย
อืมเรื่องการตัดสินมีผลอะไรไหมฮะ
การตัดสินไม่ไม่ไม่มีผลอะไรค่ะ
ในความคิดเรา
เรื่องกองเชียร์อะไรก็ก็ก็ไม่ไม่กังวลอะไรแต่ก็ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
ถือว่าตามแผนไหมที่วางมาหรือว่า
ค่ะก็ก็ถือว่าทำได้ได้ได้ตามที่ที่วางแผนไว้วันนี้เขาก็แก้แก้เรามาเหมือนกัน
อืมเสียดายแค่ไหนครับพลาดเหรียญทอง
ก็ถามว่าเสียดายไหมก็ไม่ได้เสียดายค่ะ เพราะว่าหนูเต็มที่ทุกอย่างแล้วทั้งการซ้อมทุ่มเทแล้วก็มาถึงวันนี้ในรอบนี้ได้ก็ก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ
อืมมันปลดปลดล็อกตั้งแต่ตัวโอลิมปิกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ คือปลดล็อกตั้งอย่าว่าตัวโอลิมปิกก็ปลดล็อกตั้งแต่ชนะญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ใช่ค่ะ
อืม อืม กับเอ่อรอบนี้เอเชียนเกมวันนี้ได้อะไรกลับไปพัฒนาตัวเองบ้างครับ
วันเอเชียนเกมรอบนี้มองได้ดูเห็นได้ชัดเลยคือทีมเรามีความพัฒนาค่ะอันนี้อันนี้มองมองแบบรวมๆเลยนะคะอย่างอย่างหนูทีมหญิงก็มองว่าน้องๆก็มีความพัฒนาขึ้น ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าประเทศอื่นเขาเขา drop ลงหรือว่าเขาอยู่ที่เดิมแต่ แต่เราต้องมองว่า ของเราก็พัฒนาขึ้นเหมือนกัน เยอะมากๆ
จากนี้วางแผนยังไงบ้างจะไปเอ่อพัฒนาตัวเองยังไงเพื่อเตรียมตัวสำหรับโอลิมปิก
ค่ะ อ่า สำหรับกลับไปนี่ก็เก็บตัวฝึกซ้อมต่อเพื่อเหรียญโอลิมปิกค่ะก็ก็ต้องแก้ไขแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงของตัวเองเพิ่มขึ้นอีก
อืมสวยสวยไหมเป็นไงเหรียญนะสำหรับเราเหรียญเหรียญแรกเนาะในเอเชียนเกมของเรา
สวยสวยค่ะ ใช่ค่ะเหรียญแรกก็สวยค่ะแต่ว่าถ้าทองถ้าทองจะสวยกว่านี้
จะเอาไปใส่กรอบ <laughs>